สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Wildtrak ขับสี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ สีดำนั่นเองนะคะ ดูเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรุ่นขับสี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าเขาแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามา เริ่มจากด้านบนเลยค่ะ ด้านบนเห็นเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ อันนี้ยังไม่แต่งแต่ว่าเป็นฝากระโปรงที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ ถัดลงมาค่ะ เป็นกระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้าสีน้ำเงินเลยนะคะ คลิปด้านข้างของเขาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ไฟนะคะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ด้วยนะคะ ใส่ข้อไฟหน้าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และมีกล่องจับระยะรถด้านหน้าด้วย ถัดมาค่ะ เป็นกันชนด้านหน้าค่ะ ของ Hamer เลยนะคะ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลย ห่วงเมก้านะคะ ห่วงลากจูงนั่นเองเป็นสีน้ำเงิน และแผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะอ่าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสีดำตัดน้ำเงินหล่อมากๆค่ะ เดี๋ยวมาลองมาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยค่ะ คันนี้ยกสองนิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของโย่งเลยนะคะ สีเทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่หกนิ้วค่ะ สีเรียบ เป็นแบบเรียบนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนั่นเอง ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ เลย Offset ลบสิบแปด นั่นเองนะคะ แม็กนะคะ สีดำนะคะ เป็น Oasis หล่อมากๆ สวยมากๆเลยทีเดียว ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ใส่บันไดข้างเปลี่ยนบันไดข้างใหม่เป็นของ Hamer สติกเกอร์ด้านข้างบอกเลยว่าสุดจริงๆค่ะ เป็นลูเป็นลายเสือนะคะ เสือดาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ครอบเบ้ารองมือติดฟิล์มเรียบร้อย กันศาสตร์ราวหลังคามีมาอยู่แล้วนั่นเอง และ roll bar ด้านท้ายค่ะ เป็นของ Hamer รุ่นในซีรีส์นั่นเอง มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอาช่วยในการมองเห็นได้ชัดเจนเวลาวิ่งกลางคืนนั่นเองค่ะ และบันไดข้างในรุ่นของ Wildtrak นะคะ มีมาเหยียบบันไดข้างและจับ roll bar นะหยิบของได้เลยสะดวกสบายจริงๆ ไฟท้ายค่ะใหญ่มากๆเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ รุ่นนี้มี blind spot ด้วยนะคะ ข้อฝาท้ายค่ะ Ford นะคะ เป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ เว้นโลโก้ไว้เพราะว่ามีกล้องถอยหลังนั่นเอง และตัวอะคริลิกเป็นคำว่า Ranger สีน้ำเงินเลยค่ะ และกันชนท้ายค่ะ เป็นของ Hamer ค่ะ ใส่ห่วงโอเมก้าสีน้ำเงินเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะ Wildtrak เลยนะคะ ภายในนะคะ สวยหรูหรามากๆเลย เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้ม แล้วก็คอนโซลภายในนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว หน้าจอไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย มีแป้นชาร์จมือถือเกียร์ออโต้นะคะ และเบรกไฟฟ้ามีโหมดนะคะ ขับสี่ขับสองเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยทีเดียว และเป็น push start ด้วยค่ะ ปรับเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไฟก็เป็นไฟออโต้ด้วยนะคะ ทุกอย่างสะดวกแบบสบายมากๆ และพวงมาลัยนิ่มมากๆเลย ท่านผู้หญิงก็สามารถขับได้เช่นกันนั่นเอง สนใจติดต่อแอนเลยนะคะ รุ่นนี้ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ